สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวอรัญสิพาพี่น้องไปเลาะหาหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปพี่น้อง ประมาณ 3-4 โลนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ไปพี่น้อง ไปตามเส้นทางเลยนะคะ <laughs> ไปลุ้นกันจ้ะพี่น้องจ๋า ว่าจะมีหน่อไม้หรือบ่มีจ้ะพี่น้องจ๋า ไปลุ้น ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพาเลาะพี่น้อง พาเลาะลัดเลาะ คลิปนี้อาจสิยาวจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สาวอรัญเป็นคนถ่ายค่ะพี่น้อง ตัดแป๊บ แวะมาเส้นทาง เอาเจ้าคือ ขี่ทางใดของเจ้า เอ้า เจ้าคือสิมาตัดหน้ารถเพิ่น เอ้า สิเลี้ยวค่ะพี่น้องค่ะ สิเลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวค่ะพี่น้อง สี่แยก ลงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ทางลง มาดูก่อนนะคะพี่น้อง ว่าโอ้ย โอ้ย รถแถลกพี่น้องค่ะ ดินลูกรังเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งถุง มาหาถุงพี่น้อง ลืมถุง พี่น้องคะ บรรยากาศจ้า รอบๆ จ้า พี่น้องจ้า บรรยากาศรอบๆ นะคะ เห็นไหมคะพี่น้องคะ คลิปนี้ถ้ามักก็ขอให้ไลค์ ถ้าใช่ก็ขอให้แชร์ด้วยค่ะพี่น้องคะ แชร์ต่อๆ ไปนะคะพี่น้องคะ ฝากกดติดตามช่องสาวอรัญพาแซ่บด้วยนะคะพี่น้อง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อๆ ไปนะคะพี่น้องคะ เพิ่นหาถุงพี่น้อง บ่าวป๊อกเพิ่นหาถุง แต่ว่า นี่สิเป็นถนนใหญ่พี่น้อง ถนนใหญ่ พี่น้องจ๋า เห็นชัดบ่คะ หรือแสงเข้าคะ ถนนใหญ่นะคะพี่น้อง มาจ้ะ ต้นหูกวางพี่น้อง จะมีบ่น้อพี่น้องจ๋าหน่อไม้ หรือว่าเพิ่นมาเอาไปก่อนแล้วก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ ลองไปรับชม ไปลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ว่าจะมื้อนี้สิหาหน่อไม้ได้หรือบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวอรัญพาพี่พาน้องมาเลาะหาหน่อไม้จ้า หาถุง ลืมเอาถุงมาพี่น้องค่ะ ไป ลองย่างไปเบิ่งก่อน ขี่รถไปเบิ่งก็ได้ ว่าจะมีบ่น้อหน่อไม้นี่ ต้นบักขามพี่น้อง ต้นบักขามจ้า เนาะ คือหกแท้ บ่มีดอกมั้ง ไป กลับเถอะ บ่ต้องไปดอก หกโพด หกโพดพี่น้องคะ ถนนลื่นพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง คลิปนี้คือสิบ่ได้กินหน่อไม้ดอกค่ะพี่น้องค่ะ
เบิ่งว่าล่ะแน่นี่
ฮะ
ทาง
หกบ่ล่ะ ถนนมื่นบ่ล่ะ โอ้โห โคตรพอ ต้องเข้าไปดอก เลี้ยวกลับ เลี้ยวกลับ ฮะ
แม่ไปนี่ก็จอด
บ่ อ่ะ โอ้ย ให้ข่อยย่าง จอด ก็บอกว่าจอด ข่อยก็บอกว่าข่อยสิย่าง เออ เนาะ ก็เว้าลื่น โอ้ พี่น้อง มีแต่ขี้ตมพี่น้องคะ เบิ่งทาง ขี้ตมเต็มเลยพี่น้อง เอ้ย เอ้ย ไป โอ้เลี้ยวกลับ ไปบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ขอนไม้ขวางกั้นค่ะพี่น้อง พี่น้อง เอาขี่ไปค่ะแม่ เห็นบ่พี่น้อง บรรยากาศ ฮะ เออ เจ้าบ่ได้ไอ้ถ่ายน้ำมันเครื่องบ่
แล้ว
มันออกถ่ายน้ำมันเครื่องเด้อ
ก่อน ไปถ่าย
ถนนมันไปบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยเลี้ยวกลับค่ะพี่น้อง เลี้ยวกลับบ้านพี่น้องค่ะ นี่ก็หน่อไม้บ่มี บ่มีหน่อเด้อพี่น้องค่ะ นี่ๆ มีหน่ออยู่นี่ มีหน่อ ฮะ เอากินบ่ได้บ่
เอ๊ะ
โอ้บ่ รถ แล้วเราก็เดินทางกลับบ้านนะพี่น้องเนาะขี่รถกลับบ้าน โดยไม่ได้อะไรเลยนะพี่น้องเนาะไม่ได้เอามาอะไรกลับ ไม่ได้อะไรกลับบ้านเลยนะพี่น้องเนาะว่าจะไปหาหน่อไม้ก็เลยบ่ได้หน่อไม้พี่น้องค่ะบ่เป็นหยังพาพี่น้องมา เลาะชมวิวค่ะพี่น้องค่ะ เลาะชมวิว ชมวิวชมวิว กำลังจะเดินทางกลับบ้านค่ะพี่น้อง สาวอรัญก็นั่งสบายๆพี่น้องค่ะ กล้องกล้อง ปรับแสง ก็นั่งแบบสบายสบายชิลๆเนาะค่ะพี่น้อง สบายๆ แล้วก็ชิลๆ นะคะ ชิลๆ มากนะคะ กำลังจะเดินทางกลับบ้านพี่น้องเอ้ย ครึ้มมาอีกแล้วพี่น้อง ฝนก็กำลังสิตก ยามเช้ามาซื้อเลย เอาแพ็คหนึ่งบ่ ยามเช้าค่อยมาซื้อเลย จะเอาแพ็คหนึ่งบ่ เอาแพ็คหนึ่ง จอดซื้อน้ำอยู่พี่น้อง แบบใดดอก ขับรถแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ โชเฟอร์ก็ได้ เซซ้ายเซขวาอยู่แหมพี่น้อง แบบว่าเพิ่นตื่นนอนใหม่พี่น้องคะ แล้วเพิ่นก็ขับรถแบบใดดอก เหมือนกับแบบเซ่อนอนน่ะพี่น้อง ไปเฮ็ดงานกลับบ้านสิก็มานอนจังซี้ นอนแบบพักผ่อนบ่เพียงพอน่ะพี่น้องคะ แล้วก็มาขับรถ กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยสวนกาญ บ้านของสาวอรัญเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ กำลังจะเลี้ยวค่ะ เลี้ยวค่ะ เลี้ยวจ้า เลี้ยวเข้าไปสวนกาญจนาพี่น้อง แต่คือสิบ่ได้เข้าไปสวนกาญหรอกพี่น้องค่ะ สิออกเส้นทางลัดเลยค่ะพี่น้อง เส้นทางลัดไปที่บ้านโคกสะพานขาวค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของสาวอรัญนะคะพี่น้องค่ะ บ้านโคกสะพานขาว ห่างจากอำเภอเมือง 1 กิโลเมตรนะคะพี่น้องค่ะ แม่น 1 กิโลเมตรบ่ หรือ 500 เมตร ฮะ ประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะพี่น้องค่ะ จากบ้านสาวอรัญไปในเมืองกะประมาณ 1 กิโลเมตรพี่น้อง ชานเมืองค่ะพี่น้องค่ะ บ้านสาวอรัญอยู่ชานเมือง อันนี้เดินไปแล้วนะคะ กำลังจะไปถึงบ้าน กลับบ้านโดยไม่ได้อะไรเลยนะคะพี่น้องค่ะ นึกว่าแต่จะได้หน่อไม้ กลับไม่ได้หน่อไม้เลยนะพี่น้อง คลิปนี้ยาวเลยจักหน่อยเด้อพี่น้องค่ะ จะเข้าบ้านแล้วนะคะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็สาวอรัญก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็ถ้ามักก็ขอให้ไลค์ ถ้าใช่ก็ขอให้แชร์ด้วยค่ะพี่น้องคะ อย่าลืมกดติดตามช่องสาวอรัญพาแซ่บด้วยนะคะพี่น้อง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณในการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ